ภายในกุฏิยังดังตึงตังโครมครามไม่ยอมหยุด ซึ่งหลวงปู่ศุขท่านก็ได้สวดบทคาถาไปอีกหลายบท แต่ก็ดูเหมือนว่าผีสมภารนั้นไม่ยอมรับรู้ ยังคงทำเสียงดังต่อเนื่องไม่หยุดยั้ง มิหนำซ้ำยังมาปรากฏร่าง ยืนตระหง่านอยู่ด้านหน้ากุฏิแผดเสียงร้องเยาะเย้ยหยัน แล้วบอกกับหลวงปู่ศุขว่า
ไม่กลัวหรอก มีคาถาอะไรก็ว่ามาอีกสิ
หลวงปู่ศุขเห็นผีสมภารดื้อด้านถึงเพียงนี้ ท่านจึงกล่าวออกมาดังๆว่า อนิจจาเอ๋ยไม่เคยเห็น ผีตายหรือจะสู้กับผีเป็น นะโมพุทธายะ ด้วยถ้อยคำประโยคนี้ ผีสมภารก็หยุดชะงักแล้วก็หายวับไป และตลอดทั้งคืนหลังจากนั้นก็ไม่มีเสียงโครมครามใดๆตามมาอีก เช้าวันรุ่งขึ้น อดีตมัคทายกและชาวบ้านต่างก็รีบมาที่วัดแต่เช้าตรู่ เห็นหลวงปู่ศุขเป็นปกติดีเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ก็ต่างปิติดีใจเข้ามากราบไหว้นมัสการท่าน แล้วก็สอบถามท่านว่าเมื่อคืนได้มีเหตุการณ์ร้ายอะไรเกิดขึ้นไหม หลวงปู่ท่านไม่ตอบอะไรชาวบ้าน เพียงแต่ยิ้มยิ้มเท่านั้น ซึ่งชาวบ้านก็พอจะเข้าใจได้ว่าท่านคงไม่อยากจะตอบอะไรมากนัก จากนั้นก็พากันกลับไปจัดภัตตาหารเช้ามาถวายท่าน เมื่อท่านกระทำภารกิจเสร็จเรียบร้อย ชาวบ้านก็ได้นิมนต์ให้ท่านพักอยู่ที่นี่ก่อน เพื่อพวกเขาจะได้มีโอกาสทำบุญสร้างกุศลกันบ้าง หลวงปู่ศุขก็เมตตารับนิมนต์ชาวบ้าน โดยหลวงปู่ท่านได้พำนักอยู่ที่กุฏิร้างหลังเดิม ซึ่งก็คือกุฏิเก่าของสมภารเจ้าอาวาส ท่านพำนักอยู่ที่นี่ผ่านไป5 คืน ก็ไม่ปรากฏว่ามีผีสมภารออกมาอาละวาด เมื่อท่านเห็นว่าสมควรแก่เวลาแล้ว ท่านจึงจัดเก็บอัฐบริขารเพื่อจะเดินทางต่อไป ซึ่งชาวบ้านก็พยายามอ้อนวอนให้ท่านเป็นสมภารประจำอยู่ที่วัดร้างแห่งนี้ แต่หลวงปู่ศุขไม่อาจรับศรัทธาของญาติโยมในข้อนี้ได้ ท่านก็ได้กล่าวปฏิเสธไป เพราะนี่ไม่ใช่สิ่งที่ท่านปรารถนาไว้ตั้งแต่ต้น แล้วท่านก็กล่าวอำลาชาวบ้าน และเดินทางกลับไปยังวัดเดิมของท่าน และนี่ก็คือเรื่องราวหนึ่งของหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า ซึ่งถึงแม้ว่าหลวงปู่ศุขจะละสังขารล่วงมากว่า100 ปีแล้ว แต่ท่านก็ยังเป็นที่เคารพศรัทธาจากชาวชัยนาทและลูกศิษย์ลูกหาทั่วประเทศ ด้วยที่ท่านเป็นพระเกจิผู้เปี่ยมด้วยพุทธาคมแก่กล้า